ยงไว้จะได้หาเก้าอี้มาปีนจะแล้วบ้างยงไว้
เออ โห นี่แบ่งให้เท่ากันเหรอคะ
ต้องแบ่งเท่าๆกัน
โอ้เดี๋ยวว่าลำเอียงใช่ไหม
จะมีคนคนคน
มันจะได้หมดพร้อมกัน
อันนี้ขี้วัวล้วนเลยใช่ไหมคะนี่
ล้วนเลยจ้าไม่ได้มีส่วนผสมอะไรเลย
ขี้วัวล้วนเลยล้วนเลย ลองอัดเครื่องอยู่หน้างานนะคะ อยู่ที่
ปลาแก้วครับ
สระแก้วบ้านคลองหวายอำเภอวังสมบูรณ์นะคะ
เนาะ
หมุน
หมุนมาพี่ยันหมุนช่วยแกเอามา
นาแว่นแปดนิ้วสี่ลูกกลิ้งนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด อัดแรงอัดเร็วทันใจลูกค้า
อืมหนุ่มไฟแรงอะ
เออ
ไอ้หนุ่มไฟแรง
โอเค
โอ้นี่แจ่มเลย สวยด้วย
ไฟแดงไฟแดงเสื้อแดง
เอากระมัง
อืม
เอาทีนี้จะปั่นทีเดียวสองตัวเลยบ่
มาลอง ครับ
สองตัวเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอาเอาเอาช่างภาพถ่ายดีๆนะ
เอาแล้วนะครับ
หนุ่มไฟแรงเนี่ยก็เสื้อแดงวันเนี้ย
เสื้อแดงด้วย
โอ้โอ้ทางไหน
เล่นดูดีป่ะ?